เข้าใจไหมล่ะ ก็บอกแล้วว่ามันอยู่บ้านคนเดียวแต่ก่อนนะภรรยาไปทำงานอยู่ที่ ราชภัฏสกลนคร และทีนี้มีเรื่องกับมันไง ไอ้นายพล 686/26 บอกว่าฝากเหล็กตั้งแต่เริ่มแรก แล้วทีนี้มันถามผมว่ารู้จักปิยพรธานีเนียมไหม แล้วก็มีปัญหากันมาตลอด ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ผ่านมาครับรู้จักกันหมด แล้วหนักสุดไอ้เรื่องจอดรถ แล้วก็คนอยู่ที่เขาเรียกว่าอยู่ที่หน้าบ้าน คุณยายแกเอาคุณนายตื่นสายมาวางไว้แล้วบอกผมให้ไป ให้คุณยายเอาออก แล้วแกเสียชีวิต แล้วทีนี้ผมอยู่ที่บ้านคนเดียวตลอด ทุกคนก็ต่างมองว่าลูกเขย กับแม่ยายอยู่ด้วยกันจะมีอะไรกันหรือเปล่า แล้วทีนี้ผมอยากจะถามไอ้งูเห่าเข้าบ้านผมอะใครเป็นคนเอาเข้า ฮะ ผมอยากจะถามผมไม่ได้เอาเรื่องใครนั่นน่ะ แล้วทีนี้ผมถามว่า หลีกหนีความวุ่นวายแค่นั้นแหละ ผมก็เลยมาเสิร์ชหาเนี่ย หน้า Google มันจะขึ้นหน้าจอใครหน้าเขาเรียกว่าหน้าจอใครหน้าจอมัน แล้วทีนี้ผมเห็นอยู่สองคนสกลนคร หนึ่งอาจารย์จิมมี่ สองนายเพชรที่ผมต่อยตรงนี้นี่ อาจารย์จิมมี่แล้วก็แม่บักนุสามคน นี่คือการชุมนุมประท้วง ใช่ไหมล่ะ ทั้งที่ผมมาจากอุดรธานีมาอยู่สกลนครผมไม่เคยคิดอะไรด้วยซ้ำไป เอาไหม ฮะ แล้วถ้าอยากจะลื้อขึ้นมาใครเป็นคนยิงนักข่าวอาศิล่า ผมบอกแล้วว่าก่อนหน้านั้นผมทำงานอยู่ที่UTV สื่อท้องถิ่น อุดรธานี เรียนจบมท.มาใหม่ๆเอาไหม เอาไหมอยากจะลื้อฟื้นไหม ฮะ ถ้าอยากจะลื้อฟื้นลื้อได้ เพราะว่าหลักฐานของผมมีอยู่แล้วแม้กระทั่งนักข่าวภายในประเทศไทย อย่านะผมไม่เคยหลีกหนีใครเหมือนกันนะไอ้ประเภทแบบนี้ อย่านะอย่าทะลึ่งกับผมให้มากนะรุ่นไหนก็ช่างนะ เอาไหม ผู้พิพากษาอุดรธานี50 บาทโดนผมฟ้องมาแล้วไม่จ่ายค่าเคเบิล หรือว่าสื่อทีวีท้องถิ่นของจังหวัดอุดรธานี ถ้าใครเคยโดนอยู่ตรงจุดนั้นอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีกรุณาทิ้งบัตรด้วยจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร